พามาเก็บถั่วดินเนาะค่ะเนาะ พามาเก็บถั่วดินแล้วก็เกี่ยวข้าวเป็นบางส่วนเนาะค่ะ เก็บถั่วดินไปต้มเนาะค่ะเนาะ นี่นะ เรามาเก็บถั่วดินกันก่อน ถั่วดิน ถั่วดิน
อยู่ในฮ่มเหมือนกัน
มันก็เป็นหัวดี โอ้
ฮ้อนแดดฮะ โลกแล้วก็สิไปเก็บอยู่ฮ่ม ไปฮ่ม เอาในหลุมนี่
เป็นหัวดีดี มึงเนี่ย หัวหลายแฮง
โอ้ มีถั่วดินหลายละ
ขายดีพร้อม ถึงกิโลบ่ ถุงละ 30 บาท
อ๋อ ไปใส่ถึงกิโล
เก็บเป็นถุง ถุงละ 30 บาท ถุงละประมาณ 8 ขีด นี่นะ ป่าถั่วดิน
โอ้ ซั่นมันบ่ได้เอาหญ้า มันบ่ได้เอา
เฮาเกี่ยวข้าวแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่นะ เริ่มเกี่ยวข้าวแล้ว นี่ เกี่ยวมือเนาะค่ะ พุ้นนะ เริ่มเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ หม่องใดสุก เฮากะเกี่ยวก่อนนั่นล่ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งพุทรานะ พุทรา พุทราอย่างดกเลยอ่ะ เนี่ย พุทรานะ พุทรา พุทรา โคตรดกอ่ะ ดกมากเลย บักทันเด้อ บักทัน บักทัน บ้านเฮานะเอิ้นบักทัน นี่ ดกมาก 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 พุ้นนะ โอ้ย เต็มต้นเลยอ่ะ นี่ เต็มต้นเลย ต้นพุทราของเรา นี่ เบิ่งเนี่ย ยังดกอ่ะ ต้นบักทันเนาะค่ะนี่ ต้นบักทัน อยู่ข้างไอ้หม่องที่เฮาเกี่ยวข้าวนี่ล่ะ นี่นะ มื้อนี้พามาเกี่ยวข้าวนำ พามาเก็บถั่วดิน พามาต้มถั่วดินเนาะ เฮากะสิได้กลับบ้านเด้นี่ พามาเกี่ยวข้าวเนาะ เดี๋ยวสิได้กลับบ้านละ นี่ ข้าวเกี่ยวแล้วเนาะค่ะเนาะ โคกหนองนาของเฮาเนาะ นี่ แถวหมากของเฮาเนาะนี่ แถวนี้เฮาก็ปลูกหมากให้มันเป็นรั้วเนาะ มื้อนี้กะบายบายเนาะ บายบาย Kaikhan Banthung พามาเกี่ยวข้าว แล้วก็พามาเก็บบักถั่วดินเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปต้มบักถั่วดินกินเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแหน่ ป่าข้าวล้มระเนระนาดเลยเนาะ ฝนมาแค่วันเดียวนะ ป่าข้าว ระหว่างทางกลับบ้านเนาะ เดี๋ยว Kaikhan Banthung สิพาเบิ่งผักหวานนะ ผักหวาน ผักหวาน นู่นๆๆ ต้นผักหวาน เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งผักหวานยังดกเลยอ่ะ นี่ ต้นผักหวานเฮาเนาะ ดกมากเลยอ่ะ แก่แล้วก็มีเนาะ นี่นะ เบิ่ง เบิ่งหน่วยแก่แล้วเด้นี่ นี่ ถือว่าหน่วยแก่แล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ ผักหวาน เบิ่งต้นนี้ติล่ะ ต้นนี้โคตรดกเลยอ่ะ พุ้น ดู แบบว่าผักหวานนี่สิอยู่ใต้ใบเนาะค่ะเนาะ เป็นหน่วยอยู่ใต้ใบนะ ดูดิ ยังดกมากเลย นี่นะ ยังบ่ทันมีแผนกินเนาะ มันก็เลยแก่ก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่นี่นี่ เบิ่งกันนี่ พุ้น นี่ อีนี่อีก ดกดก ผักหวาน ผักหวาน โอ้ย อดใจเบิ่ง ให้เบิ่งบ่ได้เนาะ มันดกอ่ะ มันดกอ่ะนะ ว่าจะบ่เปิดเบิ่งเนาะ อดใจบ่ได้เนาะ ยังดกอ่ะ นี่นะ น้ำลดแล้วเนาะค่ะเนาะ ฝนตกมาก็บ่ได้น้ำหลายนะ ได้น้ำน้อยๆ ยังบ่ท่วมฮอดสะพานเนาะ โคกหนองนาของเรานะ น้ำถั่วต้มเด้อ นะ ถั่วดินเฮาปลูกเนาะ ปลูกไว้ก็ถ้าต้มกินเนาะนี่ กะต้มสุกแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่นะ เฮากะกินเป็นอาหารว่างไปเนาะค่ะ สำหรับถั่วดินเฮาเนาะ เม็ดเต็มเต็มเลย นี่นะ เบิ่งเม็ดถั่วดิน
แต่มัน
เม็ดเต็มดีน่ะ กำลังเต็มเม็ดแก่พอดีเลยเนี่ย มันมากเลยน่ะ ถั่วดินเนาะ อร่อยมาก ขายนำกินนำเนาะค่ะเนาะ อาหารว่างบ้านนาเนาะค่ะ บักฮุ่งสุก ยิ่งกินยิ่งมันเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแหน่ เปลือกเปลือกนะ กินไปแล้วก็หยุดบ่ได้เด้ ยิ่งกินยิ่งมันยังวะ